แบมไพลินควงแฟนนอกวงการออกมาไลฟ์สดชี้แจงประเด็นดราม่าพร้อมยืนยันว่าไม่ได้แย่งสามีใครมาค่ะ ในฝั่งคู่กรณีได้มีการแคปแชทข้อความออกมาแฉอย่างต่อเนื่องค่ะ จากกรณีเรื่องราวของสาวแบมไพลินนักร้องลูกทุ่งอินดี้อีสานอดีตมิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้มีการออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวค่ะว่าขอสละสิทธิ์ตำแหน่งมิสแกรนด์ระนอง เนื่องจากเจ้าตัวนั้นท้องกับแฟนหนุ่มนอกวงการค่ะ พร้อมขอให้ทุกคนร่วมแสดงความยินดีในข่าวดีของเธอค่ะล่าสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ เพจดังอย่างอิกกี้ขยี้ข่าวได้มีการออกมาแฉว่าแท้จริงแล้วพ่อของลูกในท้องของแบมไพลิน มีภรรยาอยู่แล้วค่ะ แถมยังมีลูกเล็กด้วยกันถึงสองคน พร้อมกับบอกว่าทางภรรยาเนี่ยรับไม่ได้มากๆกับข่าวดีของทั้งคู่ที่เกิดขึ้น เตรียมพาลูกไปอยู่ต่างประเทศค่ะ เพราะว่าเสียใจในเรื่องนี้มากๆนั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากที่เพจดังอย่างอีกี้ขยี้ข่าวออกมาแฉเรื่องนี้ค่ะ ก็มีชาวเน็ตหลายคนเลยที่เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ ที่มีทั้งคอมเมนต์ในแง่ลบและก็แง่บวก หลายคนไม่เชื่อในเรื่องที่ออกมาแฉค่ะ และหลายคนมีการเรียกร้องหาหลักฐาน และเรียกร้องให้สาวแบมไพลินนั้นออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เร็วที่สุดค่ะ ต่อมาสาวแบมไพลินพร้อมทั้งแฟนหนุ่มนอกวงการค่ะ ได้มีการออกมาไลฟ์สด ชี้แจงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยเขาบอกว่าการที่เขาทั้งคู่คบกัน ผู้ใหญ่ทุกคนรับรู้รับทราบ การที่ฝ่ายชายมีลูกอยู่แล้วถึงสองคน ทุกคนรวมถึงแบมไพลินรับทราบรับรู้อยู่แล้วนั่นเองค่ะ และทุกคนก็รู้ว่าเขาต้องทำหน้าที่พ่อของลูกให้ดีที่สุด ส่วนในฝั่งของแบมไพลินค่ะ ก็วอนทุกคนว่าอย่าใช้คำว่าแย่ง เพราะแบมไม่ได้แย่งสามีใครมา พร้อมทั้งยืนยันว่าไม่ใช่เมียน้อยนั่นเองค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับแม็กอยากจะเคลียร์ประเด็นแรกให้ชัดเจนเลยนะครับก็คือเรื่องที่ว่านะครับคำที่บอกว่าวันนี้นะครับเรา แบมตัวแบมเองนั้นเข้ามาแย่งหรือเปล่าเข้ามาเป็นเมียน้อยหรือเปล่าหรือคำที่พูดกันมาในตามโซเชียลต่างๆนะครับแม็กขอยืนยันชัดเจนเลยนะนะครับว่า ไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับเพราะว่าตัวแบมเองนะครับเราก็ ไม่ได้มีการ แต่งงานนะครับหรือว่าเป็นสามีภรรยากันหรือว่าจดทะเบียนอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ก่อนที่แบมจะมา
ไม่คือประเด็นอะตามที่ข่าวออกมาก็คือแบบใช้ใช้ชื่อเรียกว่าคือสามีภรรยา
อ่า
อันนี้ก็ต้องบอกให้เข้าใจก่อนว่าทั้งตัวเขาเองจริงๆแบมก็รับรับรู้มาโดยตลอดอยู่แล้วเพราะเรื่องราวในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือก่อนที่แบบจะคบกันอะไรอย่างเงี้ยเราเรารู้เรารู้เรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาเขาอยู่แล้วเพราะแบมต้องถามก่อนที่แบมจะคบใครแบมต้องถามว่าคุณเป็นคนยังไงนู่นนี่นั่นหนึ่งสองสามอยู่แล้ว ไม่ไม่มีคำว่าหลวงไม่มีคำว่าน้อยอันนี้แบบแบมแบมแบมฝากจะให้ทุกคนแยกแยะกันนิดนึงนะคะว่าความเป็นมาจริงๆแล้วมันมันเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเขาก็คงจะพูดในมุมมองของเขาแบบในมุมมองชีวิตที่ผ่านมา
นะครับ อืม
อ่า
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นแม็กอยากให้อย่างที่แบมพูดเมื่อกี้เลยนะครับว่าคำว่าสามีภรรยานะครับก็มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นตรงนั้นนะครับแล้วก็ตัวแบมเองนะครับก็บอกกับแบมชัดเจนอยู่แล้วนะครับเรื่องของการที่ตัวแบมเองมีลูกอยู่แล้วนะครับแม็กไม่เคยปิดบังตรงนี้นะจริงๆในตามโซเชียลของแม็กก็ยังมีตรงนั้นอยู่นะครับแม็กไม่เคยปิดบังใครเลยไม่ได้มีความตั้งใจในการปิดบังใครเลยนะครับเพราะก่อนที่แม็กจะเริ่มต้นคุยกับแบมนะครับสักพักนึงแล้วเนี่ยนะครับแม็กก็บอกแบมชัดเจนว่าเฮ้ยตัวแม็กเองนะครับแม็กมีลูกแล้วนะ นะครับแม็กแม็กเป็นพ่อคนแล้วนะนะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกยุตินะครับความสัมพันธ์กับตัวแม่ของลูกอยู่แล้วนะแต่ในขณะเดียวกันตัวแม็กเองยังคงต้องสามารถทำหน้าที่พ่ออยู่นะนะครับซึ่งตัวเนี้ยแม็กบอกแบมชัดเจนมากๆนะครับว่า สถานะของแม็กนะครับกับแม่ของลูกนะครับคือ เป็นฐานะของแม่ของลูกและความรับผิดชอบในการเป็นพ่อนะครับ เด็กทั้งสองคน นะที่เกิดขึ้นมานะครับแน่นอนด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะที่เขาเกิดขึ้นนะครับสำหรับแม็กแม็กภูมิใจนะครับที่วันนี้ มีเด็กเกิดขึ้นมาในในในนามที่เป็นลูกแม็ก แม็กพร้อมนะครับดูแลนะครับและแม็กก็พร้อม รับผิดชอบเต็มที่อย่างที่ทำมาโดยตลอดนะจริงๆแล้วแม็กทำมาโดยตลอดนะครับแล้วก็จริงๆการที่แม็กเริ่มคุยกับแบมหรือว่าการที่ได้เริ่มคบกันนะครับเราไม่ได้ปิดเลยแม็กเปิดผู้ใหญ่แม็กรับรู้ทุกคนรับรู้หมดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของมือที่สามเรื่องของการเข้ามาแย่งอะไรเนี่ยแม็กอยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริงเพราะว่า แม็กกับตัวแม่ของเด็กนะครับเราทำหน้าที่แม่และพ่อที่ดีที่สุดนะครับก่อนที่เราจะเริ่มต้นคุยกันด้วยซ้ำนะครับและแม็กก็ไม่เคยปิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยกับแบมนะครับ
เรื่องเรื่องเรื่องบุตรจริงๆก็ต้องแบบว่าเขาแบบ ไม่ใช่ว่าตัวแบมเองหลับหูหลับตา วันนี้ที่แบบมันมันเกิดคำพูดหนึ่งสองสามขึ้นตัวแบมเองก็ต้องมาปกป้อง คือมันมันรู้สึกว่าแบบคือเราเราไม่ได้ทำแบบนั้น และไม่ได้เป็นแบบนั้น อย่า ขำขนตานะคะ ถ้าถามว่าเรื่องอดีตของเขามันจะเป็นความแบบยังไงก็คือแบบมันมันทุกคนมีอดีตในสิ่งที่ผ่านมาทั้งตัวแบมเองก็ก็มีอดีตทั้งดีและไม่ดี หยุดขำนะคะทุกคน <laughs> คือมันไม่มีฟิลเตอร์จริงๆงงว่าขำขนตาคืออาจจะขำอย่างอื่นแต่ว่าแบบ คือตัวแบมเองคิดว่าแบบทุกคนน่าจะขำขนตาเพราะขนตามันค่อนข้างที่จะปัง โอเคนั่นแหละคือมันมันก็มีหลายๆคำพูดที่แบมก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองทั้งทั้งตัวของแม็กเองก็ต้องมาปกป้องสิทธิ์หลายๆอย่างที่ที่มันเกิดขึ้นหนึ่งสองสามไม่ใช่ว่า คือเราไม่ได้รับรู้เรื่องเรื่องราวอะไรเลยในในในชีวิตของคนคนหนึ่งที่แบบ การที่แบมจะตัดสินใจคบหรืออะไรอย่างเงี้ย คือแบมก็ต้องถามเขาก่อนว่า คือหลักๆรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเอ้ยเหมือนมีลูก อืม แล้ว แต่ในสิ่งที่แบมแบมรู้ว่าอ๋อโอเคเขา เขายังคงทำหน้าที่พ่อที่ดีที่สุดนะตอนนั้น เราเราก็เข้าใจตรงนี้เพราะเพราะเราไม่ได้มีอะไรกับแบบกับกับเรื่องเรื่องลูกอยู่แล้วแบมเป็นคนรักเด็กมากๆแบมรักทุกคนไม่ว่าไม่ว่าวันนี้เขาจะมีลูกสิบคนแบมก็คงถ้าเกิดว่าวันนี้มันมันมันได้เลือกแล้วอะไรอย่างเงี้ย กับในสิ่งแบบที่มันมันมันผิดพลาดมามันก็คือเบื้องหลัง แต่แบมรู้สึกว่าวันนี้คือแบมก็ไม่ได้มองนะว่า วันนี้ที่แบมมีมันมันคือความผิดพลาดแต่มันเป็นสิ่งที่แบมเลือกวันนี้แบมไม่ได้บอกนะคะว่าแบมแบมแบมเลือกคนคนนี้ว่าอนาคตเราจะอยู่ด้วยกันแล้วเป็นยังไงแบมแบมไม่สามารถรู้อนาคตได้เลยว่าวันนี้ที่มันจะเกิดอนาคตข้างหน้าที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย เราจะยังอยู่ด้วยกันหรือเปล่าแต่วันนี้ที่ที่เลือกก็คือสิ่งที่เขาที่ที่จะจะเกิดมาแค่นั้นเอง ก็มีประเด็นที่ที่พูดถึงแบบว่ารู้หรือเปล่าว่าเขามี คือมันเล็กมากๆอะไรอย่างเงี้ย คือแบมรับรู้ว่าเขามีลูกสองคนและที่ต้อง ที่ต้องดูแลแล้วก็ต้องเลี้ยงดูแล้วก็ต้องต้องทำหน้าที่ อะไรเงี้ยในการที่ต้องไปเจออยู่ที่บ้านทุกๆอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในช่วงแรกๆที่แบบเราเราคุยกันอยู่แล้ว
ครับแล้วก็อย่างอย่างที่แบมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเอ่อที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับแม็กยังเอ่อยังคงนะครับต้องทำหน้าที่ดูแลลูกทั้งสองคนนะครับเพราะว่าด้วยความพร้อมนะครับด้วยความที่เราสามารถจัดการเรื่องของการเลี้ยงดูได้นะครับแม็กยังคงต้องสามารถทำหน้าที่พ่อทำหน้าที่พ่ออยู่นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับสิ่งหนึ่งที่แม็กโฟกัสในตอนนี้นะครับก็คือการดูแลนะครับลูกที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่แม็กอยากจะเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วอีกแน่นอนว่าลูกสองคนของแม็กที่แม็กมีอยู่แล้วนะครับแม็กไม่แม็กไม่เคยไม่เคยที่ตกพร่องนะครับในการดูแลเขาทั้งสองคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม็กยังยืนยันว่านะครับตัวแม็กเองนะครับพร้อมดูแลลูกทั้งสองคนที่แม็กมีอยู่แล้วมากๆและในตอนนี้ตัวแม็กเองก็พร้อมที่จะนะครับดูแลลูกที่กำลังจะเกิดมามากๆนะครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับแม็กหน้าหน้าหน้าที่ของของการที่ คนคนหนึ่งนะครับจะ happy มากๆคือคือการได้ได้ดูแลลูกให้ดีที่สุดนะครับแม็กก็หวังว่าเอ่อทุกคนนะครับทุกฝ่ายนะครับจะสามารถเข้าใจแล้วก็สามารถหาทางออกได้นะครับเพื่อ
ทุกคนอย่าพิมพ์เคเดี๋ยวมันบล็อก
เด็กคนหนึ่ง โอเคนะครับ
แบบเออก็โอเคโอเคก็คือรอรอฟังสรุปให้มันสั้นๆ
โอเคนะครับ เพราะสรุปนะครับก็คือว่าอันดับแรกนะครับแบมไม่ได้เข้ามาเป็นมือที่สามอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวแม็กเองแม็กไม่เคยปิดเรื่องการมีลูกอยู่แล้วนะครับแล้วทุกคนรับรู้หมดทุกคนทราบหมดตัวแบมทราบหมดแม็กทราบหมดนะครับเอ่อ แล้วก็ไม่ได้เข้ามานะครับมีการแย่งหรืออะไรกับใครทุกอย่างที่คุยกันมาผู้ใหญ่รับรู้ทุกเรื่องนะครับแล้วก็ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่ทางแม่ของลูกเขา อาจจะออกมาชี้แจงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันคือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจากตัวแม็กเองนะครับจากที่ผ่านมานะครับแม็กไม่สามารถยืดเยื้อในความสัมพันธ์นั้นนะครับแต่ว่าแม็กรับประกันได้ว่านะครับตัวแม่ของลูกกับแม็กนะครับเรา เราไปกันไม่ได้นะครับมานานมากๆแล้วนะครับมาเป็นหลายปีมากๆแล้วนะครับแต่ก็ผิดที่ตัวแม็กเองนะครับที่ยังไม่ชัดเจนกับทางนั้นนะครับแต่ว่า เราสองคนนะครับเคยคบกันจริงๆนะครับ แล้วก็มีลูกด้วยกันจริงๆนะครับ แต่ว่าเราสองคนนะครับเรามีหลายๆเหตุผลนะครับที่เราไปกันไม่ได้จริงๆนะครับนั่นคือเหตุผลที่ ที่จริงๆที่ มีการเป็นประเด็นออกมาแล้วก็ที่แม็กอยากจะเคลียร์จริงๆนะครับ
ห้ามพูดคำว่าแย่งนะคะแบมไม่ได้แย่งใครมาเลย ถ้าวันนี้แบมแบมเลือกที่จะคุยกับเขาแล้วแบมแบมไม่ยอมรับนั่นแสดงว่า คงคงคงมาต่อกันไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ ต้องแยกคำพูดระหว่างคำว่าผัวเมียหรือสามีภรรยาก่อน ให้ดีมากๆตรงนี้ถ้าถ้าแบมรู้ว่าเขามีเมียแล้วแบมเข้ามาเป็นเมียน้อยแบมก็คงไม่ทำอยู่แล้วคงไม่ไม่ไม่ได้อยากลงดีเทลขนาดนั้นว่า เพราะอะไร ที่แบบเขาทั้งคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มาแบบหน้าตาเฉย ขนาดนั้นไม่ได้แบบต้องมา นั่งยิ้มภูมิใจ แบมไม่ได้ภูมิใจกับอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ซึ่งหลังจากที่สาวแบมไพลินและแฟนหนุ่มนอกวงการได้มีการออกมาไลฟ์สดชี้แจงเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นไปแล้วค่ะ ต่อมาในฝั่งของคุณซีแม่ของลูกของแฟนหนุ่มนอกวงการของสาวแบมไพลินค่ะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความแบบร่ายยาวเลยค่ะ พร้อมทั้งแนบหลักฐานที่เป็นแชทข้อความที่คุยกับพ่อของลูก พร้อมยืนยันว่าความสัมพันธ์ยังดีอยู่เลยก่อนที่แบมจะเข้ามานั่นเองค่ะ พร้อมทั้งมีการแคปหลักฐานมาว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนก็ยังมีการบอกรักบอกคิดถึงกันอยู่เลย ซึ่งข้อความค่ะเขาโพสต์เอาไว้ว่าเปิดมาเปิดกลับก่อนไลฟ์นี่ถามจริงมั่นใจมากพวกคุณกล้ามากกล้าเนาะออกมาโชว์หน้าเราพยายามประคองให้เป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกเธอมีคนใหม่เธอถึงบอกว่าไปต่อไม่ได้ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยอยู่บ้านหลังเดียวกันไปไหนมาไหนทำอะไรด้วยกันตลอดเวลาอยู่กับลูกเธอดูมีความสุขนะเธอเคยคุยกับเราหรอเธอเคยนัดเคลียร์กับเราหรอเธอหายไปเลยตอนมีคนใหม่เราเรียกเธอมาคุยเธอไม่มาเธอทิ้งทุกอย่างแม้กระทั่งลูกเธอเองการรับผิดชอบอะไรอธิบายให้ชัดเจนขอความจริงครับเราอยู่บ้านเธอเลี้ยงลูกมาตลอดเราเป็นทุกข์ทั้งน้ำตาทุกวันลูกป่วยเราดูแลคนเดียวเธอเคยสนใจหรอตั้งแต่มีคนใหม่เธอก็ออกไปอยู่คอนโดด้วยกันตลอดเธอได้กันก็อยู่ด้วยกันเธอบีบเราทุกทางทำให้เราอยู่บ้านเธอไม่ได้เธอรู้ตัวเองดีเธออัพรูปโชว์ทั้งๆที่เรายังอยู่บ้านเธอพยายามทำลายความรู้สึกเราทุกๆวันจนเราอยู่ไม่ได้เธอไล่เราออกจากบ้านบอกให้ทิ้งลูกไว้หนึ่งคนคือแม็กนัทอีกคนเธอบอกจะให้เราเอาไปหรือทิ้งไว้ก็ได้วงเล็บไม่มีแม่ที่ไหนทิ้งลูกนะแล้วแยกพี่แยกน้องเธอใช้อะไรคิดเธอเป็นพ่อคนอยู่หรือเปล่าจนเราต้องหอบลูกออกมาอยู่ข้างนอกเรานอนไม่หลับร้องไห้ทุกคืนทุกวันเราทำอะไรผิดเธอตอบว่าดีทุกอย่างแต่ไปต่อไม่ได้ก็เพราะเธอมีคนใหม่ทุกครั้งที่มีเรื่องผู้หญิงเราอดทนนะเพราะเรามีลูกเราประคองจนสุดทางจริงๆตลอดห้าปีที่ผ่านมาชีวิตเราสองคนจะวนเวียนแบบนี้ตลอดไปไปไปมาๆเธอตามเรากลับทุกครั้งเวลาที่เธอไม่เหลือใครที่เรายังอยู่เพราะรักเธอไงแต่เธอไม่เห็นค่าในตัวเราเธอบอกเราว่าเราเป็น safe zone แต่เธอก็ทำกับเราไม่มีตัวตนตอนคบกันแรกๆเธอดีมากๆเธอดีจนรู้สึกว่าเธอเป็นผู้ชายที่อบอุ่นดูแล take care ดีแต่พอนานไปอะไรๆก็ไม่เหมือนเดิมเพราะเธอมีผู้หญิงเข้าหาตลอดตอนนี้ขอพูดครั้งสุดท้ายนะเรามองหน้าลูกแล้วตัดสินใจดีแล้วว่าเราไปต่อไม่ไหวเราขอหยุดตัวเองเราให้อภัยมาตลอดจนตอนนี้เราขอจบตัวเราเองเธอจะไปมีครอบครัวใหม่ไปแต่งงานไปมีใครอีกกี่คนก็แล้วแต่เธอและอย่ามายุ่งกับเราและลูกๆอีกแฮชแท็กนี่คือตัวอย่างแค่นี้เราไม่อยากแชร์เยอะเราไม่อยากทำแบบนี้นะแต่พวกคุณทำกับเราก่อนพวกคุณเปิดอะไรคือบอกเลิกกันนานแล้ว แหกตาดูวันที่ด้วยนะ ระหว่างที่พวกคุณคบกันยังมานอนกับเราอยู่เลย ทำร้ายเราได้ อย่าทำร้ายลูกในสายเลือดแบบนี้ แล้วจะรู้ว่าเวรกรรมมีจริงทำครอบครัวคนอื่นพังค่ะ หลังจากที่หลายคนค่ะได้ชมคลิปการชี้แจงประเด็นดังกล่าวของสาวแบมแล้วก็แฟนหนุ่มนอกวงการไปแล้ว พอมาเห็นแชทหลักฐานข้อความของฝั่งคู่กรณีก็ต้องบอกเลยค่ะว่าอย่างกับหนังคนละม้วนเลย เพราะว่าต่างฝ่ายต่างพูดไม่เหมือนกัน อย่างฝ่ายชายเขาก็บอกว่าได้มีการจบความสัมพันธ์กับแม่ของลูกไปตั้งนานแล้ว แต่ว่าในฝั่งของคู่กรณีของสาวแบมค่ะเขาก็ยืนยันว่าความสัมพันธ์ยังดีก่อนหน้านี้ก่อนที่แบมจะเข้ามานั่นเองค่ะอ่ะเอาเป็นว่าไงถ้ามีเรื่องราวของมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ